สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเด้อค่ะเด้อ สวัสดีเอฟซี มื้อนี้ก็อาจารย์แอลก็มาวางแนวทางเนาะค่ะเนาะ เป็นช่องน้องใหม่ ขอฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อค่ะเด้อ เป็นคลิป มื้อนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 ที่เริ่มลงช่องเด้อค่ะเนาะ เริ่มมาเฮ็ดช่องอาจารย์แอล มื้อวันที่ 3 เด้อค่ะ เพิ่งลงช่องอาจารย์แอลวันที่ 3 ครั้งแรกคือการทำช่องตัวเลข ฝากพี่น้องเบิ่งแยงกันแหน่เด้อครับเด้อ ฝากพี่น้องเบิ่งแยงแหน่ อาจารย์แอลนี่เป็นหยังค่อยต้องมาชื่อว่าอาจารย์แอลเนาะค่ะเนาะ อาจารย์นี่เป็นอาจารย์เบิ่งดวง อาจารย์เบิ่งดวงไพ่ยิปซี อาจารย์เบิ่งดวงตัวเลขเด้อค่ะ ไพ่ยิปซีบวกตัวเลขสี่ตัวท้ายบัตร แล้วบัดที่นี่เป็นหยังค่อยจั่งมาเปิดช่อง ก็คือว่าอาจารย์แอลเนี่ย เปิดดวงให้กับลูกดวงหลายๆ คนมากมาย แล้วให้ตัวเลขเขาไปอะค่ะ ให้ตัวเลขเขาไปว่า เลขเปิดดวงของเจ้าคือตัวนี้นะลูกนะ เสี่ยงโชคได้เลยค่ะ เขาก็เลยเอาเลขเปิดดวงของเขาเนี่ยค่ะ ไปเสี่ยงโชค แล้วเขาก็มีโชคกัน บัดที่นี่คือมันเป็นปากบอกปาก เขาก็เลยบอกว่า เออ เฮาคือบ่ไปบอกอาจารย์ให้เพิ่นเฮ็ดช่องตัวเลขเบิ่งแหน่ เพื่อมันสิเป็นแนวทาง เป็นสะพานบุญให้กับทุกคนที่แบบ เพื่อเขาอยากเบิ่งดวงทางช่องนี้จั่งซี้ค่ะ เออ ก็เลยแบบว่า อาจารย์ อาจารย์คือบ่ไปเฮ็ดตัวเลขแหน่ อาจารย์คือบ่ไปเฮ็ดอันช่องตัวเลข แบ่งปันตัวเลขให้ทุกคนได้เห็นกัน ทีเนี้ย อาจารย์ก็เลยมีความคิดว่า เออ เดี๋ยวอาจารย์จะเฮ็ดช่องตัวเลขดีกว่าเนาะ นี่ล่ะค่ะ ที่ไปที่มาของอาจารย์แอลเด้อค่ะเด้อ ที่ไปที่มาของอาจารย์แอลเนาะค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าเบื่อกันเด้อ อันเอฟซี อย่าเบื่อกันเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าขอเป็นน้องใหม่ในช่องน้อยๆ ขอให้เติบโตไปนำเขา ถ้าบ่มีเอฟซีกดติดตาม กดเบิ่งให้ช่องน้อยๆ นี่ก็คงสิบ่เติบโตเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอยากฝากแนวทางตัวเลขของตาล็อก ของคุณตาล็อกเด้อค่ะเนาะ ของคุณตาล็อก เฮ็ดคลิป คุณตาล็อกบอกว่า เดี๋ยวตาจิให้แนวทางเด้อ เพราะว่าตาก็แบบเป็นเลขนั่งเอา ตัวเลขนี่เป็นตัวเลขตาไปนั่งเอาเด้อค่ะเด้อ ไปนั่งเอาเนาะ ลาวไปนั่งเอา บัดทีนี้ลาวก็เลยได้ตัวเลขมา ลาวเน้นตัวเลขเด้อค่ะ ลาวเน้นหลัก 4 ลาวเน้นหลัก 4 กับหลัก 0 ลาวเน้นหลัก 4 กับหลัก 0 เด้อค่ะ ลาวก็เลยไปนั่งเอาแล้วได้ตัวเลขมาให้ ได้เอามาแบ่งปันช่องน้อยๆ ช่องนี้ จิบ่มีการสัมภาษณ์เด้อค่ะ เพราะว่าอาจารย์แอลจิบ่มีการสัมภาษณ์ เพราะว่าเขาบ่ให้สัมภาษณ์เนาะค่ะ คนบ้านนอกเฮาอะค่ะ อาจารย์แอลนี่ก็อยู่จังหวัดบุรีรัมย์เด้อ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่อำเภอลำปลายมาศ ถ้าผู้ใดอยากวางแนวทางตัวเลขกับช่องน้อยๆ ของอาจารย์แอลนี่ก็วางได้เด้อค่ะเด้อ อยากให้มาวางแนวทางช่องอาจารย์แอลก็มาวางได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แน่ อาจารย์แอลก็จะได้มีตัวเลขมาแบ่งปัน ได้มีกำลังใจ ได้เฮ็ดหาตัวเลขดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ มาให้ ตัวเลขที่อาจารย์แอลที่ให้แต่ละคนนี่เป็นตัวเลขที่แบบ คือมันเป็นตัวเลขที่อาจารย์มองแล้ว อาจารย์สมควรเอามาลง เพราะว่าตัวเลขของอาจารย์แอลนี่จิบ่หลายคู่เด้อค่ะ อาจารย์จะเลือกตัวเลขอยู่ประมาณ 3 ถึง 4 คู่นะ นอกนั้นถ้าเกินห้าหกคู่ อาจารย์จะบ่เลือกเอามาลงเด้อค่ะ เพราะอาจารย์เป็นศาสตร์ตัวเลข อาจารย์จะเบิ่งตัวเลขแล้วว่าตัวเลขนี่สมควรเอามาลงไหม หยังไหม ประมาณนี้เด้อค่ะ เพราะอาจารย์เห็นตัวเลขเนี่ยค่ะ อาจารย์ก็จะเอามาลง คลิปของอาจารย์มาลงเมื่อวานนี่ อาจารย์ลงไปแล้วสองคลิป ตัวเลขของอาจารย์แต่ละคลิปจะมีน้อยเด้อค่ะ จะมีสามคู่หรือสองคู่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจกะเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเด้อค่ะ ขออย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเนาะ ให้กำลังใจช่องน้อยๆ ให้กำลังใจช่องอาจารย์แอล ถ้าผู้ใดสนใจอยากเบิ่งดวง อยากเปิดดวงเกี่ยวกับตัวเลข แล้วอยากได้ตัวเลขของเจ้าของเนี่ยค่ะ ไปเปิด อยากได้แบบ อุ๊ย อาจารย์อยากเบิ่งดวงแท้ อยากให้อาจารย์เปิดให้ว่า หนูเหมาะสมควรจีเสี่ยงโชคกับตัวเลขตัวใดจั่งซี้ค่ะ อาจารย์ก็สิบอกตัวเลขให้เลยว่า เฮาเหมาะกับจี ตัวนี้นะ เลขตัวนี้เสี่ยงได้ตลอดเลย ถึงงวดนี้บ่ออก งวดหน้าก็ต้องออกประมาณเนี้ยค่ะ แต่ตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขเปิดดวงของเฮา อาจารย์ก็สิให้แต่ละคนไป แล้วเขาก็โชคดีกันหลาย แนวทางอาจารย์ก็จะให้เป็นแนวทางของตาล็อกเนาะค่ะเนาะ แนวทางของเรานี่ เราให้ 0 กับ 4 เนาะค่ะ ให้ 0 กับ 4 ก็สิมีเนาะค่ะเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวอาจารย์ขอเบิ่งก่อน แนวทางคุณตาล็อกนี่เพิ่นให้เนาะค่ะ มี 49 44 40 แล้วเน้นที่หลัก 4 กับหลัก 0 แต่เราให้เลข 40 เนาะค่ะ เราให้เลข 40 เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจิให้แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ก็ขอให้เว้าประมาณ 9 นาทีถึง 10 นาทีเนาะค่ะ เพราะเขาบอกว่า คือมันเป็นอันนโยบายของเพิ่นเนาะจ้ะ ว่าให้ได้ 9 นาทีถึง 10 นาที พ่อแม่พี่น้องก็อย่าเบื่อเด้อค่ะเด้อ ให้ช่องน้อยๆ นี่ได้เติบโตนำเพิ่น ให้ได้เป็นสะพานบุญ แบ่งปันตัวเลขกับ FC ที่ไผบ่ทันได้เห็นตัวเลขนี่ก็ได้มาเห็นนำกันเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอเนาะค่ะ บ่รู้ตัวเลขมันสิกลับกันบ่นะ เพราะว่าอาจารย์ก็บ่ค่อยฮู้เกี่ยวกับโซเชียลนะคะ นี่เด้อค่ะเด้อ ตัวเลขแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอ มี ถ้าผู้ใดอยากวางแนวทาง ถ้าผู้ใดอยากวางแนวทางตัวเลขกับอาจารย์แอลกะวางแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ เบอร์โทรนี่เป็นเบอร์โทรของอาจารย์แอลเด้อค่ะเด้อ เบอร์โทรที่จะติดต่อเกี่ยวกับการวางแนวทางตัวเลขหรือการเบิ่งดวง กะเข้ามาใน กะติดต่อมาได้กับเบอร์นี้เด้อค่ะเด้อ ติดต่อมาได้กับเบอร์นี้ มันก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เป็นของคุณตาล็อก คุณตาล็อกเพิ่นไปนั่งเอา เพิ่นไปนั่งเอาวันโกนเนาะค่ะ เพิ่นไปนั่งเอามื้อวานนี้ คืนวันโกนเนาะค่ะ ก็เลยเอามาแบ่งปัน เพิ่นบอกว่า 40 มันชัดชัด เพิ่นว่า 40 น่ะชัดแล้วอีหล่า เพิ่นว่า 40 นี่อาจสิเป็น 4 กับ 0 อาจสิมาล่างแบบเนี้ยค่ะ แต่ว่าล่างบนเด้อค่ะเด้อ ล่างบนกลับพร้อม ล่างบนกลับพร้อม ถ้าผู้ใดว่าอาจารย์แอลเว้าหลายก็อดทนฟังกันจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันพอได้มีแฮงมีกำลังใจเฮ็ดช่องและแบ่งปันตัวเลขให้กับทุกคน FC ทั้งหลายที่เข้ามาเบิ่งช่องอาจารย์แอลเนาะค่ะ เดี๋ยวอาจารย์แอลจิยกให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขก็จิมี 49 บ่ค่ะ 49 44 40 เพิ่นอยากมาแบ่งปันครั้งแรกเด้อค่ะเด้อ ครั้งแรกที่เพิ่นเอามาลง ครั้งแรกที่เพิ่นเอามาลงช่อง เพิ่นก็บ่ได้เคยเอาไปลงช่องใดเนาะค่ะ เพิ่นก็อยากเอามาแบ่งปันว่า เออ อาจารย์แอลให้เลข ให้เลขติ เดี๋ยวจิเอาเลขนั่งมาให้เบิ่งเด้อ เพราะว่างวดที่แล้วอะค่ะ งวด ถามว่าอาจารย์แอลมีงวดที่แล้วมาให้เบิ่งบ่ บ่มีเด้อค่ะ แต่งวดที่แล้ว เพิ่นไปนั่งได้เนาะค่ะ เพิ่นไปนั่งได้ เพิ่นได้ 441 เด้อค่ะ เพิ่นนั่งได้ 441 เนาะ เลขก็ออก 041 เลขออก 041 เนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นนั่งได้เนาะค่ะ เพิ่นนั่งได้จริงๆ เพิ่นได้ เพิ่นเห็นชัดเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นแล้วบัดนี้ มันมีสี่โต เพิ่นเห็น 49 เพิ่นเห็น 49 แล้วก็ 40 เพิ่นเห็น 4904 จังซี้ค่ะ เพิ่นเห็น 4904 อาจารย์ก็เลยมามองตัวเลขแล้วอาจารย์เป็นคนตัดตัวเลขให้เด้อค่ะ อาจารย์เป็นคนตัดตัวเลขให้ อาจารย์ว่า เออ ตัวเลขนี่เป็นเลขวาจา เลขนี่คือเลขวาจาเนาะ เลขแบบว่าเลขนำโชค ประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยบอกว่า ถ้ายังซั่นอันคุณตาล้อ อาจารย์จิตัดตัวเลขให้แค่ 49 กับ 44 กับ 40 แค่นั้นเนาะค่ะเนาะ กะเลยมาเป็นตัวเลขตัวนี้เนาะค่ะเนาะ กะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ กับอาจารย์แอล ถ้าผู้ใดสนใจอยากเปิดดวงก็มาเปิดได้เด้อค่ะเด้อ ทักมาเปิดได้ ค่าครู 159 บาท ค่าครู 159 บาท ไผบ่เคยมีโชค ไผบ่เคยถืกเลข ไผเสี่ยงโชคติดขัดหม่องใด อาจารย์แอลมีวิธีแก้ไขให้เบิดเลย มีวิธีแก้ไขให้นะคะ เปิดบุญบารมีตัวเองเนาะ อาจารย์ขอโชว์ตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอค่ะ